สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ มาดูวัยทองกัดกล่องนะคะ วัยทอง นั่น มาผสมโรงอีกตัวหนึ่ง วัยทองหรือวัยใสก็ไม่รู้นะคะ กัดกล่องแม่หลุดลุ่ยขาดหมดเลย สามสี ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นอะไรนะคะ เขาแทะเล่นหมดเลย ละเลงหมดเลยนะคะ แล้วก็เข้าไปนอนในนั้นนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ก็ทำใหม่ได้นะคะ ดูทำหน้าตา สงสัยจะเป็นวัยทองจริงๆไหมนี่ฮะ เป็นแมววัยทองจริงๆไหม สงสัยจะเป็นแมววัยทองจริงๆซะแล้ว นั่นก็ตัวสูงจะเท่าพี่ถุงทองแล้วนะคะ แมวเล็กนะคะ ตัวจะสูงเท่าพี่ถุงทองแล้ว เพียงแต่เอวบางร่างน้อย ตอนนี้ยังเอวบางร่างน้อยอยู่ หุ่นเพรียวลม ถ้าอยู่ด้วยกันก็หยอกกันแบบนี้แหละค่ะ หยอกกัน นอกจากเขาจะไม่เล่นกับเหมียวเล็กนะคะ ถ้านอกจากถุงทองกับสามสีเขาจะเบื่อแล้วเขาก็จะไม่เล่นด้วยนะคะ ดูปลา ดูปลา รู้จักนอนบ้างลูก นั่งพักนะคะเนี่ย นั่งพัก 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 ดูหน้าต่าง ดูหน้าต่าง ออกไปไม่ได้เหมือนเดิมแล้วลูก มันมีเหล็กดัด ออกไปไม่ได้ค่ะ แล้วหนูก็เอา เขาเรียกว่าอะไร เรียกว่า ลวดตาข่ายค่ะ เอามาแปะ เอามัดใส่ไม่ให้มีช่องให้ออกได้นะคะ ไม่ให้เขาออกได้นะคะ เหมียวเล็กเขาตัวเล็กเขาอาจจะออกได้ค่ะ ก็เลยทำกันไว้ แล้วก็หาผ้าสีชมพูบางๆมาปิดไว้ค่ะ สำหรับคืนนี้นะคะ ขอให้ FC ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะคะ เหมียวเล็กก็มาส่งเข้านอนนะคะ นอนหลับฝันดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ